สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม วันนี้เราอยู่ใน Mega Mansion Tycoon นะครับผมซึ่ง map นี้แม่งมีแต่รถเข้ามานะผมก็ <laughs> ประมาณนั้นแหละ อืม ก็ชอบอยู่นะแต่บางทีมันมีแต่รถเว้ย โอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผมนะขอเก้าไลค์จากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะโอเค ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม subscribe ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาดูรถใหม่ไว้ซึ่งมันมีสองคันนะ มันจะมี Lamborghini ใช่ป่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งอะไรผมไม่รู้ช่างมันเถอะ มาก่อนอื่นแล้วก็เหยียบมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมารถมันอยู่ไหนวะน่าจะผ่านไปแล้วนี่ไง Lamborghini กับ อันนี้ Ferrari ป่ะวะผมก็ไม่ค่อยรู้จักรุ่นรถนะเดี๋ยวผมมาดูอันสองแสนแปดก่อนแล้วกัน แล้วก็กดซื้อไปนะครับผม Porsche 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 เป็นกรรม มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นหน้าตายังไงก่อนเราจะไปดู Lamborghini แล้วก็กด spawn ออกมา แล้วก็กด E เพื่อขี่มันนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีเลย Porsche ได้สีเหลืองหรือเปล่าเออ เน่เป็นไงเท่เฮ้อันนั้นรถไข่วะนะ ช่างมันเถอะเอาผมนั่งผิดที่นะผู้ชมผมไปนั่งตรงที่คนนั่งวะ ต่างประเทศเขาพวงมาลัยซ้ายใช่ปะ ใช่ไหมวะ เน่มันจะมีเสียงแบบนี้นะครับผมเฮ้ยอันนั้นใครวะนะ แล้วก็ขี่รถนะผู้ชม ดูดิ โอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะต่อเมืองหรือเปล่าหรือเปล่าหรือไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อนะเดี๋ยวเราค่อยจะไปสำรวจเมืองนะผู้ชมเดี๋ยวต่อไปผมจะไป beach house ไว้ก็คือ บ้านริมทะเลของเรานะเราจะไม่ขี่รถไปเราจะ warp ไปนะท่านผู้ชม แล้วเราจะไปเอา Lamborghini ขี่ ดูเมืองดูว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้นะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ แต่ในชีวิตจริงนี่ก็ น่าจะมีคนอยากได้เยอะอยู่ผมก็ชอบเหมือนกันนะปอร์เช่นี่เป็นรถที่โคตรดีเลย <laughs> ผมไม่สามารถบรรยายอะไรให้ท่านผู้ชมฟังได้เพราะผมก็ไม่รู้จักมากเท่าไหร่นะครับผมนะ โอ้โห map โหลดช้าจังรู้สึกว่าเน็ตเน่าหรือเปล่าช่วงนี้นะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน โอเคไหนๆผมก็ได้ขี่มาแล้วผมขี่ไปเลยดีกว่า หรือผมจะ warp ไปบ้านทะเลผมดีวะ ผมลงจากรถแป๊บหนึ่งนะก็จอดไว้กลางทางแบบนี้น่าจะไม่มีตำรวจนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ beach house ของเรามันกดมาที่นี่นะ นี่ beach house บ้านทะเล โอเคเดี๋ยวเรามาถึงแล้วเก็บเงินก่อนตอนนี้เงินผมก็ ห้าสิบ เอ็ม นะเดี๋ยวเด็กก็มาขิงอีกว่าพี่ผมมีเยอะกว่าพี่อีกนะผมมีร้อย เอ็ม ผมมีพัน เอ็ม ก็ดีใจด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเค <laughs> มา เดี๋ยวเราจะมาเอา Lamborghini กันนะครับผมคันละ สาม เอ็ม สำหรับมือใหม่ก็น่าจะเก็บไม่ยากเท่าไหร่นะแบบนี้มันเก็บเงินง่ายเว้ยโอเค เราซื้อไปเลย ปอร์เช่หรือเปล่าว่าคันนี้หรือเฟอร์รารี่ป่ะช่างมันเถอะปอร์เช่ป่ะท่านผู้ชม ปอร์เช่ป่ะว่าคันนั้นไม่รู้ ไหนลัมโบกินี่เราอ่ะลัมโบกินี่เราอยู่ไหนนี่ไงลัมโบกินี่ขาวๆใช่ปะ ขาวๆโอ้โหโคตรเท่เลย ไม่รู้อ่ะ น่าจะเท่หรือเปล่าโอเคกด E ไปนี่ดูเสียงนะผู้ชมลัมโบกินี่มันต้องสีเขียวๆใช่ไหมแบบนี้เออดูดิ นี่แล้วก็มาขี่ชม map ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเว้ย map นี้แม่งบังคับรถโคตรยากเลย ไหนดูร้านเบอร์เกอร์บล็อกดีรู้สึกว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่นะใจเย็นๆปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชม มันน่าจะยังไม่อัปเดตอะไรมากมายใช่ปะ ผมว่ามันยังไม่มีนะอันนี้เป็น Mega Mansion Car นะครับผมนะ dealership นะครับผม custom ไหมนี่น่าจะแต่งรถหรือเปล่าน่าจะยังไม่มีนะน่าจะเป็นฉากเฉยๆหรือเปล่า โรงแรม โรงแรมเราก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนแปลงอยู่อยู่อย่างเดียวก็คือเปลี่ยนแปลงสีฟันนะ คนละเปลี่ยนคนละแปลงกันไม่ใช่แล้วบ้ากันละมังคุถัง นี่ก็จะมีรถเครนนะที่กำลังจะก่อสร้างตึกท่านผู้ชมเห็นปะนี่ มันจะทำเพื่ออะไร มันเหมือนก่อสร้างจริงๆไงท่านผู้ชมเออมันอาจจะทำให้เหมือนอะไรประมาณนั้น ผมชอบขึ้นรถผิดด้านปะ <laughs> โนเสียงสตาร์ทแล้วพอขี่ไปแม่งเสียงไม่มี <laughs> ถ้าเสียงมีนี่จะสมจริงมากเลยอันนี้อะไรท่านผู้ชม นี่คือศาลอาญาปะ อันนี้คือศาลนะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็จะลงจากนี่นะครับผมแล้วก็จะไปพักผ่อนนะสำหรับรถของเราก็จะประมาณนี้นะ มีเวลาแบบเหลือๆนะท่านผู้ชมมาซื้อตอนไหนก็ได้นะ ก็สามารถมาซื้อได้ตอนนี้ผมเอาลัมโบกินี่จอดไว้ก่อนผมจะไปแช่อ่างน้ำสักหน่อยนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามาซื้อรถสองคันแล้ววันนี้โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นเจ็ตสกีเอิมอันนี้คืออะไรท่านผู้ชม ซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมน่าจะของเติมหรือเปล่าไม่ไม่ก็ไอ้ก็ไอ้ลำนี่แหละสองลำนี่โอเคเดี๋ยวผมมาพักผ่อนบ้านทะเลก่อนนะลัมโบกินี่ก็จอดไว้นั่นโอเคก็เข้ามาซื้อกันได้บ๊ายบายไปแล้วครับผม เฮ้ยร้อนร้อนไฟไหม้เป็นกับเอ้ยนั่งดูทีวีก่อน